สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เปิดคำทำนาย หนึ่ง บางปู ก่อนเจอร่างแตงโมนิดา วิญญาณแรง สามถึงเจ็ด วัน รอดูได้เลย ต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตขนลุก เมื่อเปิดคำทำนายหนึ่งบางปู ก่อนเจอร่างแตงโมนิดา วิญญาณแรง สามถึงเจ็ด วัน รอดูได้เลย ทำเอาช็อกวงการบันเทิง เมื่อนักแสดงสาวชื่อดัง อย่างแตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุ พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนจะเป็นข่าวเศร้าเมื่อพบร่างแตงโมนิดา อยู่ฝั่งตรงข้าม ท่าน้ำพิบูลสงคราม โดยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า แตงโมนิดา สวมใส่ชุดสีขาว สภาพศพนอนคว่ำหน้า เบื้องต้น แพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงอย่างมากมาย ที่เข้ามาแสดงความอาลัยกับการจากไปของแตงโมนิดา อย่างเช่น อั้มพัชราภา ที่ได้โพสต์อาลัยว่า ช่วงวันเกิดพี่ น้องบอกพี่นุกว่าอยากมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่อ้ำ ช่วงปลายเดือนธันวาคม น้องมาบอกพี่เอว่า น้องอยากมาเจอพี่อ้ำ ยังไม่ทันที่เราจะได้นัดเจอกันเลย หลับให้สบายนะคะ คนสวยของพี่ พี่ๆทุกคนจะคิดถึงน้องตลอดไปนะคะ ในขณะที่ทางด้านนักแสดงหนุ่ม นิก คุณาทิพย์ เคลื่อนไหวแล้ว หลังอดีตคนรัก แตงโมนิดา เสียชีวิตปริศนากลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยนิก คุณาทิพย์นั้นก็ได้โพสต์ภาพดอกกุหลาบสีดำ และไว้อาลัยแตงโมนิดาว่า ขอบคุณเวลาดีๆ ที่เคยมีให้กัน หลับให้สบายนะครับ แฮชแท็ก อาร์ ไอ พี แฮชแท็ก ด้วยรักและอาลัย แฮชแท็ก แตงโม ภัทรธิดา พัชรวิรพงศ์ อีกทั้งแตงพงศกรอดีตคนรักแตงโมนิดา ก็ได้โพสต์อาลัยว่า ไปอยู่กับพี่โส บนสวรรค์แล้วพักผ่อนให้สบายนะ และต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตขนลุก เมื่อเปิดคำทำนายหนึ่งบางปู ก่อนเจอร่างแตงโมนิดา วิญญาณแรง สามถึงเจ็ด วัน รอดูได้เลย โดยงานนี้หนึ่งบางปูก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านโซเชียล เมื่อหนึ่งบางปูก็ได้ทำนายไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ว่า หลังจากคลิปที่พี่หนึ่งทำนายนะคะ ก็มีคนถามเยอะมาก ต่อจากนี้จะเป็นยังไง พี่หนึ่งเปิดไพ่ให้หน่อย พี่หนึ่งจะบอกว่าพี่ดูตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดี อะไรอย่างนี้ พี่ก็เลยพูดไม่ได้ แต่จะบอกน้องสั้นๆนะคะ หนึ่งจะบอกว่าถ้าอะไรที่เป็นการที่ไม่ได้ตายโดยการตั้งใจหรือธรรมชาติ หนึ่งจะบอกว่าวิญญาณแรงนะคะ แล้วคุณคอยดู สามถึงเจ็ด วันนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พูดแค่นี้พอคุณดูได้เลย ว่าหนึ่งทำนายตั้งแต่เมื่อคืน นับไป สามถึงเจ็ด วัน เดี๋ยวรู้แน่ เซฟพี่หนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ